เคยไว้เคยไปได้รอบสิบทิศแล้วนะ
นะคะวันนี้มา
อ่ะความรู้สึก
ไปแล้วเนี่ยเป็น
ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ครับลูก
ไงกับลุคในวันนี้เป็นไงบ้างนี่นี่
กับนาง
ค่ะก็มางานครบรอบ สามสิบ ปีของ NARS ค่ะพร้อมกับเปิดตัวลิปสติกใหม่ด้วย Exquisite
สีที่เราใช้อยู่เป็นยังไงคะ
เป็นสี Unauthorized ค่ะ เป็น Classic Red ที่ทุกคนน่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ตัวนี้เป็นเนื้อซาตินค่ะ ก็ชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ไม่ matte มากจนเกินไป
เป็นเรทที่ฉ่ำมาก
มันถือเป็น เป็น item ที่ผู้หญิงจะต้องมีติดอยู่แล้ว
ใช่เพราะนี่รู้สึกว่าผู้หญิงมาพร้อมกับความมั่นใจเนาะหรือว่าเพศไหนก็ตาม สีแดงเพิ่มความมั่นใจให้เรามากแน่นอนค่ะ ก็ฝากด้วย
เวลาออกจากบ้านสิ่งที่จะต้องมีอย่างหนึ่งบนหน้า ถ้าสมมติไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ลิปสติกค่ะ ใช่หน้าไม่แต่งแต่ลิปสติกจะอยู่รอดทุกสถานการณ์ ใช่
เราเป็นคนที่ชอบสีแดงมาตั้งแต่พื้นฐานดั้งเดิมเลยหรือเปล่านี่นี่
ชอบค่ะจริงๆแล้วชอบเสื้อผ้าด้วยที่มันมีสีแดงใช่ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใส่อะไรอย่างงี้แบบพวกของที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เป็นสีนำโชคเหรอ
ค่ะ
เป็นสีนำโชคเหรอสีแดง
สีน้ำโชค
สีนำโชคไหมไม่รู้สึกว่าสีแดงมันให้ energy ที่ดีอะค่ะมันให้ energy แบบว่าโอเคพร้อมลุย
อ่า
พร้อมเจอทุกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่สีแดงเป็นสีที่มั่นใจเวลาใส่ไปทำงาน
อ่า
แต่งหน้าทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือคิดอะไรไม่ออกสีแดงก็คือรอดทุกลุค
ใช่ ค่ะ
ฝากหน่อยด้วย
ฝากหน่อยสำหรับสาว
สาว
ฝากสาวๆสำหรับลิปสติกมันมีความสำคัญมาก
ได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ NARS นะคะ Exquisite Lipstick นะคะ ซึ่งออกมาทั้งหมด ยี่สิบแปด เฉดสีเลยทีเดียว ทุกคนก็สามารถเลือกได้ เพราะว่าเราก็คงมีหลายบทบาทในการทำงานเนาะเอาไปทำงานด้วย แล้วก็เจอเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยสามารถเลือกสีที่เหมาะกับทุกคนได้นะคะ
เอาเพลงเพลงก่อนเพลงก่อน อ่ะล่าสุดเพลงล่าสุด
อันนี้นี่วันนี้ล่าสุดปล่อยซิงเกิลแล้ว
ค่ะ ใช่
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้นี่นี่
ซิงเกิลไหนหนูปล่อยหลายอันมากเลยอะ
เอ้า
อ้าว
แล้ววันนี้เธอเพิ่งปล่อยเพลงมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่วันนี้วันนี้ปล่อยเพลงใหม่ด้วย
โอ้ เน่
เน่เน่
ในโลก
ไม่หมายถึงว่าหนูปล่อยหลายเพลงมาก
เออ
อันนี้บางบางเพลงชื่อบังเอิญ
เพลงไงที่ปล่อยวันนี้
ค่ะก็เพลงที่ปล่อยวันนี้ชื่อเพลงบังเอิญ Loving You ค่ะ ก็เป็นเพลงที่เอ่อนำมาแปลเป็นเวอร์ชันภาษาไทย
อ่า
ซึ่งหนูก็ดีมากเลยที่โซนี่เขาได้ลิขสิทธิ์มา จริงๆมันเป็นเพลงจีนมาก่อนค่ะภาษาจีนแล้วก็ประกอบซีรีส์ของจีนค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ได้รับเกียรติมาร้องภาษาไทย
นะ
ยากไหมนี่นี่ผมมันต้องมาแปลงจากภาษาจีนมาเป็น
จีนต้องมาเป็นไทย
ไทย
แม่คิดว่ายากตรงที่เพลงมีความหวานมาก
อืม
มีความเหมือนแบบว่า เพิ่งเริ่มชอบใครสักคนหนึ่ง
อ่า
เราก็เลยต้องแบบนึกหวนไปเราตอนในณวัยสิบห้าสิบหกอะไร
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช้ใช้ feeling นั้นในการร้องเพลง ใช่
เออ
ใช่เพลงมันจะมีความแบบว่าใสๆมากอะไรอย่างงี้ใช่
แต่ก็แบบเป็นเพลงที่แบบ ชอบนะสำหรับเรา
หนูชอบนะหนูรู้สึกว่ากระแสค่อนข้างดีทุกคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลย
อืม
ว่าชอบเออคนคนไทยชอบเพลงอะไรอย่างนี้เนาะแบบฟังง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเก็บเอาไว้เป็นในอนาคตเผื่อจะทำทำออกมาอีกอะไรเงี้ยเพราะทุกคนชอบ
เออ เออ ที่บอกว่ายากเพราะว่าตอนนี้เราแซ่บใช่ไหมล่ะ
เอ้ย
<laughs> ไม่หวานเหมือนแต่ก่อน
เราก็ได้หลายสถานการณ์หลายลุคอะไรอย่างงี้
อ๋อ
วันนี้เราก็แบบมั่นใจ เออวันไหนเราอยากใสๆก็บังเอิญ loving you
<laughs> เออ
ๆอันนี้ก็เป็นแน่สายแซ่บ
เน้นสายแแซ่บนะ
เออได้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 วันนี้ต้องได้
เออ
ค่ะ
ไออีกเรื่องหนึ่ง
ถามเรื่อง คือเหมือนตอนนี้ไม่
ล่าสุดจะซื้อเค้กเนเน่มีแต่โจรขายค่ะตอนนี้
เจอมิจฉาชีพ
จริงเหรอทำไม
เออ
โอ้
อ่ะ
จริง
เพราะเจอมิจฉาชีพ
จะมีจะมีฉาชีพ
เหมือนหลอก
อ๋อใช่
ที่มามามาขาย
ขาย
มิจฉาชีพเยอะ
อยู่นี่
หลอกขายผ่านไลน์อะไรอย่างเงี้ย
มากเลย เอ่อตรงเนี้ยพยายามแก้โดยการที่เราก็จะไปเปิดที่พารากอนวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้ว
เออ
เปิด shop เลยนะ
สสต็อกเยอะไหมถามก่อน
เออจะต้อง
ก็เยอะอยู่ก็คือก็คือเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่าก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไปเปิดที่พารากอนเพื่อที่จะกันพวกมิจฉาชีพด้วยให้เดินมาซื้อหน้าร้านดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็เอ่ออยากให้เข้าไปดูใน
เออ ใช่ใช่
ไอ จี ของร้านนะคะเนี่ยอีวานมันจะมี ไลน์ แอดให้กดเข้าไป add ได้เลย ซึ่งก็จะไม่ไม่ถูกหลอกเพราะมันมีไลน์เดียวอะไรอย่างเงี้ยฝากไว้ทุกคนนะคะช่วยกันเตือนๆหน่อย
อ่า
ที่ผ่านมามันมีคนมาบอก
อันนี้เป็นหน้าหน้าร้านถาวรเลยใช่ไหมไม่ใช่ชั่วคราว
ใช่ถาวรค่ะถาวร
ที่ผ่านมามันมีคนแบบว่ามาบอกเราไหมว่าเราเจอมิจฉาชีพเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าถึง
อืม
มีค่ะมีค่ะเพราะหนูก็รับ feedback จากทางร้าน ร้านจะมี ไลน์ support ด้วยนะคะเผื่อใครแบบว่าโอเครับสินค้าไปแล้วไม่ไม่เกิดความเสียหายหรืออะไรเงี้ยก็จะรับมาตลอดแล้วเรื่อง
เออ
feedback มิจฉาชีพก็มีค่อนข้างเยอะ
เออ
ใช่ก็เลยนั่นแหละเปิดหน้าร้านเอา
เรามีมาตรการแบบยังไงหรือแบบ อะไรยังไง
ได้แต่บอกทางลูกค้าว่าแบบต้อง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 เช็คดีๆต้องเช็คดีๆจริงๆอะไรอย่าอย่าอย่าเพิ่งโอนหรืออะไรอย่างงี้ใช
เช็คดี
มี่มีเวลาได้แบบไปเช็คหรือว่าจัดการแบบเอาจริงจังเลยไหมแบบแจ้งความให้เป็นเรื่องเป็นราวแบบของเรา
ไปเจออะไรอย่าง
มีมีเพื่อนก่อนหน้านี้ไปแจ้งมาแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็ไปสร้างขึ้นมาใหม่สร้าง ไอดีใหม่ใช่อะไรเงี้ยเราต้องแบบไป
เออ
up เรื่อยๆไปไปแจ้งความเรื่อย
อุ้ยในฐานะคนทำปวดหัวไหมกับเรื่องแบบนี้
เออเหนื่อยไหม
ๆหนูรู้สึกเหนื่อยใจแทนคนซื้อที่บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยต้องไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วบางทีมิจฉาชีพคือเขาลงโฆษณาด้วยนะ
อืม โอ้โห
เขาลงใช่เขา boost post ลงโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และขณะที่หนูซื้อนั้น
หรือบางทีไลน์ไลน์ของเขาบางทีคนติดตามเยอะกว่าของเราอีก
เออ
เออมันกลายเป็นว่ามันสร้างความน่าเชื่อถือไปกันโดยไปอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรา
คือกลายเป็นว่าของจริงดูเป็นของปลอม
ใช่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 อะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบว่าเออขอติ๊กฟ้าได้ไหมอะไรเงี้ยแบบให้มันมี
โอ้
official อะไรอย่างเงี้ยพยายามทำอยู่
แล้ว ในนี้เขามีความกังวลว่าในระยะยาวมันจะมีความเสียหายต่อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย
กังวลค่ะกังวลหลายเรื่องมากเลยทั้งทั้งเรื่องที่รับคิวด้วยเออแล้วก็เรื่องมิจฉาชีพด้วยก็พยายามแก้ไปเป็น
เออ
step เพราะไม่เคยทำเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วทำกันสองคน
คือมันมีทั้งคนที่แบบจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของหรือมีแบบคนที่แบบว่าทำเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยเจอ
โอ้ยเลียนแบบหนูไม่ทราบหนูไม่มองว่าเป็นเลียนแบบเพราะรู้สึกว่าเค้กลอดช่องกับเค้กทุเรียนมันก็มีมานานมากแล้ว แล้วก็มันก็มีบางร้านที่เขาก็ทำเหมือนกันซึ่งหนูยินดีมากๆเลยเพราะรู้สึกว่ามันสร้างอาชีพให้คนได้
ก็สูตรใครสูตรมัน
หมายถึงว่าแอบแอบอ้างเป็นแบรนด์เราแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นของที่จากร้านเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แอบอ้างเป็นแบรนด์เรา โอ้ยอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบแต่ว่าที่มีโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของอะมีใช่ต้องระวังดีๆกันนะคะ
เพื่อนพี่ล่าสุดโดนไปแล้วหนึ่ง
เออ
เพื่อนพี่ล่าสุดโดนไปแล้ว
โดนใช่ไหมใช่ไหม
โดนค่ะ
เนี่ยมีมีเอเจนซี่บ้านไหนเหมือนกันหนูจะส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนโดนไปคุยกับไลน์แอดไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยต้องระวังกันนิดนึงเช็คเช็คด้วยนะคะมีอันเดียวค่ะ
เออ
รู้สึกไหมแบบว่ากระแสมันดีมากจนแบบเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพได้ เข้ามาฉวยโอกาส
ใช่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 ก็อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนระวังเอาไว้เนาะ
มัน เออมันมีจุดเด่นหรือแบบข้อควรระวังอะไรบ้างไหมที่แบบว่าเราแตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าต้องสังเกตตรง
เออต้องสังเกตว่านี่ของเน
ลายลายชื่ออะไร
ไหนอ่ะ
เน่ของแท้นะ
ลายชื่ออะไรของแท้
แอดเนียอีวาน
<laughs>
มันก็มันมันปลอมกันได้ง่ายอะพูดอย่าง
เออใช่มันปลอม
เออ
ไม่มี
ต้องเข้าต้องเข้าไปดูในใน ไอ จี เลยอะ ไอจี
เออ
เนียอีวานแล้วก็กดเข้าไปลิงก์นั้นลิงก์เดียวเลย
ไม่เธอเธอก็ลงรูป
ไปเราเราอ๋อเราไม่ขายผ่านทางผ่านทางแอปพลิเคชันอะไรใด
ลง อ่
ๆเลยค่ะ
อะไรทั้งสิ้นอ่าโอเค
า
ใช่เราเราไม่ขายแบบโอเค
เตือนไปเลย
ซื้อจาก Facebook หรือว่าซื้อจาก TikTok คือไม่มีค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ต้องซื้อจากทาง ไลน์ Shopping
ลาย official
อ่
เท่านั้นไลน์
อ่า
Shopping เท่านั้น
า
ลายช้อปปิ้ง
ค่ะ
เออนั่นแหละ
เท่านั้น
โอเ
โอเค
ไม่
ค
ใช่
หนูต้องลงรูปแบบถ่ายสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้
ซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ระวัง
โอเค
อ่ามีคนมีคนมีคนกระซิบถามมาข้างหลังว่าความรักช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ความ
โอ้ก็เรื่อยๆค่ะ เหมือนเดิมเราเรา normal อยู่แล้ว เราแบบก็เรื่อยๆใช่
<laughs> เป็นไงบ้างกับสถานการณ์ตอนนี้หลายคนอาจจะโฟกัสเรื่องของความรักของเนเน่อยู่เป็นระยะระยะอะไรเงี้ย
หนูไม่มีอะไรเลยยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเล่าอ่ะหมายถึงเรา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 มีความเป็นเพื่อนกันมากๆอ่ะชีวิตมันก็เลยดำเนินไปใครมีงานก็ไปงาน
อ่า
เรามีงานก็มางานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แฟนๆก็รออยากเห็น moment
ยังมีโอกาสเจอกันบ้างไหมฮะเนเน่ช่วงหลังเพราะต่างคนต่างงานเยอะแล้วมีโอกาสเจอบ้างไหม
ก็ก็เจอเจอบ้างค่ะอะไรอย่างงี้ใช่แบบว่าถ้าถ้ามีเวลาบ้างนิดหน่อยก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้ญี่ปุ่นพายุกำลังจะเข้าเป็นห่วงไหมคะ
ก็ก็มีเตือนเตือนไปแล้วใช่เพราะเราก็เห็นข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นที่นั่นเหมือนฝนตกเฉย
ห่วงไหม แล้วแต่ว่าก็เช็คกันอยู่เรื่อย
ๆก็ก็ก็อัปเดตปกติคุยกับแม่ก็คุยอย่างนี้
เออ
ๆก็แซวเฉย
ใช่
ก็แซวก็แซวเนเน่ไง
เออแซวเฉย
ๆเออ
แต่ดูช่วงนี้เนเน่ชัดเจนทุกอย่างเลยนะ
ๆคะ
ทั้งเรื่องงานเรื่องผลงานเรื่องความรักเรื่องอะไรเป็นช่วงที่แบบจังหวะดีๆของเนเน่มากเลยนะ
จังหวะชีวิตดี
จังหวะ
เออใช่ไหมใช่ไหมหนูเคยให้สัมภาษณ์ไปเมื่อปีที่แล้วว่ายี่สิบเจ็ดจะเป็นปีทองของ
อุ้ย
อ๋อ
หนู
เออใช่
โอ้ย
แล้วมันทองจริงๆใช่ไหม
ตอนนี้คือมีทองจริง
เฮ้ยตอนนั้นตอนนั้นหนูก็พูดไปเลยนะว่าเออเนี่ยเป็นปีทองของหนูอะไร
ๆเออ
เออ
แต่เราไปมูเพิ่มมาหรือเปล่า
แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนแบบเน่มูที่ไหนมา
เออ
อ่า
อ่า
เน่มูที่ไหนมา
อ่ะ ช่วยแชร์ช่วยแชร์หน่อย
เอาบอกเขาไปเลยบอกเขาไปเลย
หนูไม่ได้มูไม่ได้มูจริงๆไม่ไม่ได้ไปไหว้ไม่ได้อะไรเลยค่ะก็คือทำไปเรื่อยๆเขาบอกโอเคยี่สิบเจ็ดจะปังงั้นก็ขยันทำงานในวัยยี่สิบเจ็ดนี่
ไม่ได้มู อืมอืมอืม
อ่
แหละ
อ๋
านั่ง
เออ
อ
สมาธิ
ฮะ
คราวที่แล้วอ่ะเนี่ยบอกว่าเหมือนแบบไม่เชื่อ
อ๋อไม่เน่เน่คือเน่ไม่ได้ไปไหว้หรือไปบนไปเส้นคือเน่แค่เปลี่ยนเบอร์
อ่า
อ๋อนี่
โอ้ย
มาเบอร์ซะแล้ว
อ่า
เปลี่ยนเบอร์
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
นี่ไงมัน
เอ้ยนี่เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน
มันพลิกยังไงบ้าง
ชีวิตพลิกไหมชีวิตพลิกไหม
ไม่รู้ว่าไม่เป็นความเชื่อไหมใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ
อ่า
<laughs>
ขึ้นขึ้นซับไปด้ว่ย
ใช่ใช ใช่ใช่คือแบบเขาบอกให้เปลี่ยนหนูก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนก็รู้สึกว่าเออก็ดีจริงขึ้นจริงๆแต่ว่าแต่ละคนก็จะโอ้ค่ะ
อ่า
แต่ละคนก็จะมีเลขของตัวเองนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะแบบใช้เลขอะไรได้
อ่ะ
เลขเลขของหนูคืออะไรปกติที่แบบคู่กับหนู
หนูของหนูหนูมาคุยกันได้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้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 เขาชอบเขาชอบ
ต้องเลขมังกรแบบ
อ๋อของหนู
เขาชอบ
มันจะเป็นเลขมังกรโอ้
ใช้เลขมังกร
มังกรคืออะไรมังกรคืออะไร
ของหนูต้องเจ็ดแปดเก้า
นี่
โอ้ ใหญ่จริง
โอ้แต่ดวงบางคนเขาก็จะแบบต้องห้าอะไรอย่าง
เออ
อ่
เงี้ยของหนูดวงต้องเจ็ดแปด
เออเออ
า
เก้า
อ่
เออ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
า
เลิศ
แฟนคลับไปใส่เลขหน้าแล้วโทรหาแล้ว
ใช่คือตอนนี้หนูตั้งชื่ออะไรก็แบบเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเนเน่
อ๋อ ลายเอาไปเชเนเน่เจ็ดแปดเก้า
อ่ะ เน่
เนเน่เจ็ดแปดเก้า
ไอ ดี
เรียกเป็นเก้าเน่เน่
ไอดีในอะไรก็แบบเจ็ดแปด
อ๋
เอ
เก้าอะไร
เจ็ดเป็นเก้า
อโอ
แต่
อ
เค
บอกว่าไม่มู
ไม่ก็ไม่มูนี่มูเหรอ
ไม่ได้มูไม่ได้มู
มูค่ะอันนี้เรียกว่ามูค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ามูค่ะลูก
ไม่มูเหรอ
เขาเรียกมู
อันนี้
อ้าวมูหนูหนูก็ต้องแบบไปไหว้
ลูก
แต่หนูไม่ได้ว่าแต่หนูไม่ได้ว่าใช่
บังเอิญ
ใช่ใช่
มันมีหลาย
ไหมหนูไม่ได้
นี่ไง
ทาง
ว่า
บังเอิญเจ็ดแปดเก้าเป็นแค่ ลายละไอเพลงใหม่ไงบังเอิญเจ็ดแปดเก้า
บังเอิญจะไปเก้าเพลงใหม่
บังเอิญจะแบบ มันต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหม
<laughs>
ดีนะมันไม่มีเวลาแบบเจ็ดโมงแปดสิบเก้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอเค
โอเคโอเคครับวัน
โอเค
ขอบคุณแน
นี้ขอบคุณค่
สวัส่ดี
ๆ
ะ
ค่ะ